สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคทมี่ channel แวบๆคือเก่านะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือสีธัญญาค่ะกว่าเก่านะคะผู้ใหญ่บ้านว่านะคะเมื่อนี้เราก็ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วบ่ายๆเฮ็ดเวียกแล้วแหละพี่น้องคะวันนี้วันนี้เราจะไปทำบุญนะจ๊ะนะจ๊ะเฮาสิไปทำบุญอยู่เอ่อไปปฏิบัติธรรมนำไปทำบุญนำซื้ออาหารออกอาหารป่านู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะคะ ไป ทำบุญอยู่วัดที่แคทมีสักการะ บูชาอยู่นั่นก็คือเป็นสถานธรรมบึงเกาะแก้วมณีสวรรค์อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้จะเลยไปมุกดาหารนะคะ อาจจะไปนอนอยู่สถานธรรมทำวัดเย็นทำวัดแลงแล้ว อาจจะไปนอนอยู่มุกดาหารแล้วก็มื้ออื่นเช้าจังเสียเข้าบ้านพักนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจอดซื้อหัวอาหารค่ะพี่น้องคะจอดซื้อหัวอาหารเพื่อไปให้ปลานะคะ เพราะว่าอยู่ในบึงอยู่ในสถานถ้ำเพิ่นหลวงปู่เพิ่นเลี้ยงปลานะคะ เป็นเขตอภัยทานก็เลยเดี๋ยวจะซื้อหัวอาหารไปถวายหลวงปู่นำนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้ก็ยาวๆไปค่ะ เฮ็ดทั้งเวียกขายทั้งของเฮ็ดทั้งบุญเฮ็ดชูแนวพี่น้องเอ้ยนะคะกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แคทมี่ด้วยนะคะ วันนี้จะพามาชมชีวิตอีกด้านหนึ่งนะคะ สาวเฮ็ดบุญสาวเฮ็ดบุญ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ go go เดินทางกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดไปอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะจ๊ะนะจ๊ะ การเดินทางเราก็จะผ่านอำเภอกุดชุมนะคะ จังหวัดยโสธรเฮ้าพัดให้กินข้าวเช้าแล้วพี่น้องค่ะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสี่โมง บ่ายสามครึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดเข้าไปสถานปฏิบัติธรรมแล้วเราจะไปทำวัดเย็นแล้วเราจะไม่ได้กินข้าวเราจะหิวตายนะคะ เราก็ต้องเติมพลังกันก่อนนะคะก๋วยเตี๋ยวกุดชุมเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธรถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยว signature ของยโสธรและก็ของอำเภอกุดชุมเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นลวกนะคะ มีทั้งเอ็นทั้งเนื้อนะคะ เป็นลูกชิ้นเนื้อแท้เลยนะคะพี่น้อง แล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วนะคะ อร่อยมาก เห็นยังสิแบบแซ่บแห้งเด้พี่น้อง นะคะ เป็นลูกชิ้นลวกเห็นบ่เนื้อเด้งๆ เป็นเนื้อแท้เนื้อวัวแท้เลยนะคะมันก็แค่นี้ก็สั่ง เกาเหลาไม่กินเส้นจ้า เป็นเกาเหลาเนื้อเปื่อยเนื้อร่วมนะคะ อืม
ขายสามแสนกว่ายังได้ไป
น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ตามหลวงพี่ไปเลยค่ะลำยอง เดินไปลูกเดินไป ค่ะ ตอนนี้แคทมี่ก็อยู่ที่บึงเกาะแก้วมณีสังวาลนะคะ ที่อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดบุญกับพี่น้องนะคะ มาถวายเครื่องกรองน้ำนะคะ มาถวายเครื่องกรองน้ำ ให้สถานปฏิบัติธรรมนะคะ ให้หลวงปู่เพิ่นเป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้สูบน้ำจากสานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วก็ เอามาใช้อุปโภคบริโภคนะคะแล้วแต่เนาะเพราะว่ามันต้องใส่เครื่องกรองน้ำนะคะ เพราะว่าเวลาอาบเวลาหยังมันก็น้ำถ้าเกิดหน้าฝนมันก็จะขุ่นนะคะแค่นี้ก็เลยถวายเครื่องกรองน้ำนะคะ กับคุณแม่น้ำหวานนะคะ อันนี้ก็ขอบพระคุณอนุโมทนาบุญกับคุณแม่น้ำหวานนะคะ เจ้าของร้านอาหารร้านชื่อดังนะคะ แม่ฮักแม่บุญธรรมของแคทมี่ที่อยู่ฮ่องกงนะคะ ซอย บริจาค ถวายมาซอยกันนะคะ เครื่องกรองน้ำก็ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่า เวลาญาติโยมมาเวลามีบุญมีงานนะคะ เวลาต้องใส่ต้องหยังน้ำมันก็จำเป็นต้องมีความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้แฮ่งแฮ่งโรคหลายก็สิว่าบ่ยึดติดอยู่ธรรมะอยู่ทางบ่ได้อยู่ทางโลกอยู่ทางธรรมะแต่ว่าน้ำที่จะใส่ที่จะ ล้างทำความสะอาดภาชนะ หรือว่าซักผ้าซักผ่อนก็ มันก็ต้องสะอาดเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ จักเชื้อโรคจักไวรัสหยังมันก็เยอะนะคะก็ก็จำเป็นต้องมีเครื่องกรองน้ำเพราะว่าดูแล้วว่าน้ำมันก็ขุ่นนะคะ พี่น้องช่วงหน้าฝนเนาะนะคะ ก็เลยได้ถวายเครื่องกรองน้ำนะคะหนึ่งเครื่องเพื่อให้ พระภิกษุกับสามเณรเพิ่นได้กรองน้ำไว้ถ้าอาบไว้ถ้าใช้นะคะ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็มาถวายค่ะ มาถวายเครื่องกรองน้ำแล้วก็นำอาหารปลาซึ่งบึงแห่งนี้นะคะ หลวงปู่เพิ่นเลี้ยงปลาสวายปลาน้อยปลาใหญ่นะคะปลากินพืชไว้ เพื่อเป็นเขตอภัยทานบางคนเพิ่นกะมาปล่อยปลาปล่อยสัตว์นะคะ เพื่อทำบุญอยู่สระบริเวณแห่งนี้คือเขตอภัยทานแค่มีก็เลยได้ซื้อหัวอาหารปลามาให้นะคะสองกระสอบแล้วก็ นำองค์หลวงปู่นะคะ มาเบิกเนตรเบิกถ้ำนำเพื่อสินำกลับไปบูชานะคะนำรูปปั้นหลวงปู่องค์พญานาคนะคะ มาเบิกเนตรอยู่ สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นำนะคะ คือตรงนี้เป็นสายบุญสายป่าจริงๆค่ะพี่น้องคือเป็นสายธรรมยุทธ์นะคะ เป็นสายป่าเพิ่นห่มดำเนาะแค่นี้ก็ สักการะบูชาตรงนี้นะคะด้วยจิตกุศลมาหอดมาถึงนะคะพี่น้องอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะคะบึงเกาะแก้วมณีสังวาลค่ะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่วัดนะคะถ้าผู้ใดอยากตามรอยอยากมาทำบุญอย่าง สงบจิตสงบใจอีหลีนะคะก็สามารถผ่านมาได้นะคะอยู่ก่อนถึงอำเภอคำชะอีประมาณห้ากิโลเมตรนะคะฝั่งซ้ายมือนะคะตั้ง จี พี เอส มากระไดพี่น้องถ้าบุญมาหอดมาถึงกับคงสิมาพอนะคะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเตรียมตัวทำวัดเย็นทำวัดกับ หลวงปู่กรนะคะค่อยจะกลับนะคะวันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจกันเต็มที่ค่ะฝากบุญกุศลเพื่อแผ่ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนำและกับผู้ติดตามแคทมีนำนะคะให้ได้บุญกุศลบ่สุขสุขคนนะคะพี่น้องเวลาว่างเฮากะ เขาวัดฟังธรรมทำบุญไปนำซอยเหลือคนทางโลกไปนำเฮ็ดงานที่เฮาฮักไปนำนั่นคือการร้องเพลงการเป็นศิลปินแล้วก็ขายของขายของออนไลน์ขายอาหารนะคะธุรกิจของแคทมี่บั้งไฟล้านกรุ๊ปก็คือเฮาต้องดำรงชีพนะคะเราก็ต้องทำงานด้วยหาเงิน ค่ะตอนนี้พระอาจารย์หลวงปู่กับห้องอื่นแล้วนะคะว่าสิทำวัดแล้วว่าสันมึงคาตะฟอยอยู่หันว่าสันนะคะเดี๋ยวแคทมี่ก็จะไปทำวัดต่อนะคะเดี๋ยวยังไงเราไปกันเลยค่ะอิ่มบุญอิ่มใจเอาบุญมาฝากค่ะ
นั้นได้ฟ้องไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ
ลำยองลำยอง
เป็นผู้เป็นผู้ผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวะติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้
นัตถิเมสรณังอัญญั
พุ
ง
ทโธ
ผู้ที่อยู่ทางใจสายบุญ จากผู้โยมก็ดี ที่นำสิ่งเหล่านี้มาเติมเต็ม ความสมบูรณ์ ความสุข ความสะอาดสะอ้านให้แก่บึงเกาะแก้วมณีสังวาล และก็เหตุไปเหตุมาทั้งแรงอธิษฐานจิต ทั้งแลกด้วยชีวิต กว่าจะได้สิ่งนี้มาและก็ เป็นเหตุให้หมู่เฮาได้มา หลายๆอารมณ์ที่มันเกิดพร้อมกัน ในทางพุทธศาสนา บ่มีคำว่าบังเอิญล้วนแล้วมีเหตุมีปัจจัย เหตุปัจจัยมันครบองค์ประกอบจึงได้มีสิ่งนี้ ดังนั้นเฮาท่านทั้งหลายแม้จะเป็นพระภิกษุสามเณร ด้วยแรงอธิษฐานจิตและกับผู้ที่นำมาด้วยจิตที่ตั้งใจ ที่บริสุทธิ์ที่งดงาม นำมาให้เกิดสิ่งนี้ ดังนั้นด้วยอานิสงส์ด้วยเทพยดานาคาคุนาคเราเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบุญกอแก้วมณีสังวาลเพิ่นก็รับรู้รับทราบในเจตนาในความตั้งใจ พระภิกษุสามเณรในมื้อนี้ได้รับ ได้รับเครื่องทานที่หมู่เฮา
ค่ะเมื่อทำวัดเสร็จแล้วหลวงปู่ท่านก็กำลังเบิกเนตรนะคะกำลังเบิกเนตรเปิดเนตรให้กับ รูปปั้นองค์พญานาคองค์ปู่ศรีสุโธนะคะที่แคทมี่นำมาให้ หลวงปู่นะคะเบิกเนตรให้นะคะกำลังลงอักขระแล้วก็ปิดทองให้นะคะ ค่ะเมื่อทำบุญเสร็จกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องเหมือนเดิมนะคะ จังหวัดมุกดาหาร สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะคะ วิวร้านแจ่วฮ้อนบรรยากาศดีมากนะคะ ตลาดไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะคะ ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน สามารถนั่งกินได้เว้นระยะห่างได้ ก็ออกจะเงียบๆไปในทางที่เงียบสงบมากนะคะ ตลาดก็ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดี บ๊ายบาย จุ๊บๆ